บ่ได้ลองโดนเลยเนาะ
หน้าโซโลคอพี่น้อง ขึ้นไปเครื่องบอกเอาสายซาลงมาแล้วนะ
หากอายหลาย
สายซา
หวังสิมา ตายนา จะหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้า มาทำพี่ ได้กันมา พัดว่าน้องบ่ดี พี่ สี่ปีแล้วค่ะ ถ้า น้องบ่ว่าหยัง
เอ้า
สร้างบ่คิดเบิ่งครั้ง
เบบี้
เขาหักคอ ทะเลาะกันเด้นอ พี่ยังคันอาสา ว่าสิตายแทนใด จังตัดใจมาน้ำหมายหวังเอาชา
เก้าอี้หุ่นก็ได้เด้อครับ เก้าอี้ตัวหุ่นก็ได้เด้อ
ยเป็นที่เพิ่ง
เก้าอี้ตัวหุ่นก็ได้เด้อครับ ตัวสูงๆหุ่นก็ได้
คิดเบิ่งนี่แล้วบ่อายยังสิหาย ว่าดามี ว่าดามี เอ้ยพี่เอ้ย โอ้ยไปลองดูแล้วล่ะเอ้า
พอพอก็เอาน้ำเย็นให้เพิ่นนะ
เฮ้
เอามาจะขวดแล้ว เอามาเยอะขวดนะ พอได้แล้ว
หนีจากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้า พึ่งพาพี่ชาย อายแสนอายก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน พี่ออดออดออซอสัญญามันเหมาะว่าจะตายด้วยกัน ตัดใจจากบ้านวันนั้นทิ้งพ่อแม่ฉันนี้ตามพี่มา ให้ตายเชียวหรือที่รองรับมือเมื่ออารมณ์ร้อนแรงถือว่าเมียไม่ได้แต่งจะฆ่าจะแกล้งก็ทำตามใจ คุมสติไว้ อดใจไว้ก็ โคตรเสือ โคตรเสือกับเพียงใดนั้นเอา คำผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกเคยสอนตอนเมื่อยามตกทุกข์ใจ งคิดหวนเห็นหู สู้กับมันต่อไป ให้สมหัวใจ ที่ง่ายกับเขา อย่า อวด ดี นี้มาตามใจเรา ความผิดอยู่ที่ใครกันเล่า หลงรักเขา จนลืมตัว ชั่วก็ต้องทน จะคืนบ้านตนก็อายเพื่อนฝูง อายป้า อายลุง ทุกคนเขาจะเย้ยยัน ได้หอบผ้าตามพี่มา
หวยออกเสีย
จะฆ่าให้ตายไม่หวั่น
โอ้โหกัน
หวยออก
จะทนถึงไหนถึงกัน
เสียงเหรอ
จะไม่ยอมหันหลังคืนบ้านตน ทนเต็มที่ตบตีกับเมียพี่บ่ยอมหนีดอกอา
แล้วพอแล้วซ่อง
ยดอกอายก็ทนได้แนะนำให้อยู่กำฝากทิ้งทางใดสินำเป็นเมียชาย
โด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 
บ่ ไหล ลืมอาย
มันจะหาจะฟังอุ้งอิงหรอก
เอาคือสอนคือสอนเขางูวะดีแท้
หาวกับหาวต่อภาสนะใดกับจังสิได้หาวพุ่นละเกือบเกือบสิ้นเดือนพุ่นละพี่น้อง อ่ะมักไอ้หลายตายกะสร้างอ่ะบ่ได้ลองดนแล้วนะเอาอุ้งอิงมาลูกมา
เนี่ยให้มัดสินเดี๋ยววะ
ไม่ยังอีก โอ้ยงามแล้วงามอีกอ่ะลูกเอา เอาให้ได้ลูก
คือมาใจซ่องเดียว
เนี่ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
บาด
บทโศกขอนแก่นของแท้ครับโศกขอนแก่น
สิ
วันนี้เหรอลูก
ของแท้
สิบ่ขาวขึ้นบ่พี่นี่นะ
ฮะ
ฮะ
รู้เลยเดี๋ยว
สิบ่ขาวขึ้นติ
เอ้ยสีงามเลยวันนี้เนาะ
เพลงอะไร
สิงามแล้วบ่ที่นี่
สีงามเลยวันนี้ท่านได้กินแล้ว
เรื่องเรื่องปากเลย
<laughs>
น้องนี่มักแต่อาย หลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนา มาเกรวตานั้น ไก่สวรรค์สันฟ้า ขออาสาปีนไป
ปลายปลายผมเป็นไกล ผมว่าไกลจากนี้
ขอให้ได้คู่อาย ใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้อง
นี่ในห้อง
ของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต
มึงหนาวแน่ โอ้ มันบอกเอาเลย
โอ้ย
นี่แหละมองล่ำยากเนี่ย
ร้อยพันปีคงหว
โอ้ยอะไรไห้
อาย ชายคนหู
กำลังโศก
บ่เปลี่ยนแปลง เออเออ พี่ เออ มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี มันดังลีลาวดีถวายชีวิตเดเรวตา บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงไร พออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างพออยู่เคียงกาย
ไอ้สวนจะ ไล่ สี่โมงถึงห้าโมง
กับอายบ่ห่าง
สี่โมงครึ่งถึงห้าโมง สาธิตให้ร้านเขาเบิ่ง เดี๋ยวออกสี่โมง
หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่เป็นพ่อแม่ไอ้นั้นเพิ่นกันน้องหางชายหวังใจได้เป็นคู่เทียมสมน้องก็ยังฟังใจต่อใจหมายมัน
โอ้ยคู่นี่แม่
ตั้งใจสู่ปีนผู้ผาแกนปีนกำแพงชั้นฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ใด ยังพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ อายหลายคักแน่ มักอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นคู่ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียง ชาติใด ขออยู่เคียงรองคู่ นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนา
ย่านได้ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล แม่อุบัติเหตุแล้วครับสุขภาพทั่วไป
ง ถ้าใจนั้นใกล้กันเอานี้อายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องสำดิน
โอ้ก็ได้ไปพาเขา
แม้สิสิ้นปีนใส่ใจปองบ่ได้ความสุขสมชื่นชมกันได้
ปวดแข้งปวดขาเขาบ่ได้เสียเงิน
มันสลายสิ้นน้ำตารินไหลยาวคำพ่อแม่ไอเว้าบ่เอาน้อง้ไหลหนี
มรณะจังไหนเลยนี่ โอ พ่อจะมรณะเลย
บุญชาตินี้บ่สมพี่เคียงสอง
พ่อ
ชาติหน้ามีขอป้อง
พ่อจะมรณะ
ยองน้องเคียงอาย
จะมรณะจะได้ มรณะอย่างเลขบ่ถือนี่แล้ว สิออกแล้วนอนรุ่นเลขน้ำกัน
ร้องสองเพลงเหงื่อแตกเหงื่อแตน
พยาบาลแล้วก็มา
สืบเนื่องจากดนตรีไวมาก อันนี้ยากก็คงจะไม่เกินสามเพลงอะ เอาเมื่อยได้หน่อยเพลงผู้ใดว่าบ่เมื่อยอืม
ให้นักร้องมาดิ
เอามานักร้องลูกข้ามมาลูก
ตบมือสวด
ผู้นาง
พระลานชัยให้มันไหนได้เหมือนนี่เฮ็ดให้งามเหมือนลูก
ผู้ผู้นางเต็งเขาจะคล้องไว้ก่อนมาดิ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
บอกโอ้ย
Subscribe ทั้งสองฝ่ายสายด้วยเป็นเอาเป็นกำลังใจให้ครับผมเนาะคลิปนี้บอยสารขออนุญาต
บอกกันอย่าบอกคืออะไร
ผู้นางเต็งเขาจะคล้องไว้ก่อนไปถือ
ขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
กัดประสานบ่เบียดคนเลย
<laughs>